Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพาแกมเบล โดยพันธกิจ Alpha ใน International ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อยหก เกิดอะไรกับคนที่ไม่เชื่อ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อที่ เก้า ถึง สิบสาม พระธรรมโยบ บทที่ สี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด พระธรรมโรมบทที่ เก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด ในเดือนกุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์ ประสบการณ์ครั้งนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมไปอย่างสิ้นเชิง ผมเข้าใจว่าพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อผม ผมได้สัมผัสความรักของพระองค์ และรู้ว่าพระเจ้าเป็นจริง แต่เกือบจะในทันทีหลังจากนั้นผมก็ได้ประสบกับสิ่งที่เปาโลกล่าวถึงในโรมบทที่ เก้า ข้อที่ สอง ว่า ความโศกเศร้าอย่างหนัก ความเจ็บปวดมหาศาลในส่วนลึกภายในใจ ผมปรารถนาให้ทุกคนโดยเฉพาะครอบครัวของผม และเพื่อนที่ยังไม่รู้จักพระเยซู ได้มีประสบการณ์แบบเดียวกันกับที่ผมมี เช่นเดียวกับเปาโลที่รู้สึกห่วงใยชนชาติอิสราเอลของเขาอย่างที่สุด จนถึงขั้นพูดว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะถูกสาปและถูกตัดขาดจากพระคริสต์ เพราะเห็นแก่พี่น้องของข้าพเจ้า คือเชื้อชาติของข้าพเจ้าตามเนื้อหนัง แต่ในขณะเดียวกันเปาโลก็วางใจว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่ พระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุด และทรงปกครองเหนือทุกสิ่ง เราอาจไม่รู้คำตอบสำหรับทุกคำถาม แต่เรารู้ว่าโลกนี้เป็นของพระเจ้า ดังที่สดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด กล่าวว่า ฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์ แผ่นดินโลกก็เป็นของพระองค์ด้วย ไม่เพียงแค่สร้างโลก พระองค์ยังทรงทำการในประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงปกครองการเดือดดาลของทะเล และทรงมีพระกรอันทรงอานุภาพ เราจึงสามารถวางใจพระองค์ได้ ทั้งเรื่องอนาคตของเราเอง และคนที่เรารัก เมื่อเปาโลคิดถึงชนชาติอิสราเอลที่ปฏิเสธพระคริสต์ เขารู้สึกเจ็บปวดมาก เพราะพวกเขาเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือก ในโรมบทที่ เก้า ข้อที่ สี่ถึงห้า เปาโลเขียนว่า พวกเขามีทุกอย่าง ทั้งครอบครัว สง่าราศี พันธสัญญา การเปิดเผยสำแดง การนมัสการ คำสัญญาต่างๆ ด้วยการเป็นชนชาติที่ให้กำเนิดพระเมสสิยา และพระสัญญาของพระเจ้าล้มเหลวหรือ เปาโลตอบว่าไม่ใช่ และได้อธิบายโดยชี้ให้เห็นว่า คนที่เป็นลูกของพระเจ้านั้น ไม่ใช่ลูกของเนื้อหนัง แต่เป็นลูกของพระสัญญา บางคนอาจถามว่า นั่นยุติธรรมหรือ เปาโลตอบว่า ถ้ามีใครพูดว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม แสดงว่าเขาไม่รู้จักพระองค์ การที่พระเจ้าทรงเลือกใครสักคนนั้น ขึ้นอยู่กับพระเมตตาของพระองค์ ไม่ใช่ความพยายามหรือความดีของมนุษย์ พระคัมภีร์สอนทั้งเรื่องของการเลือกทรงเลือกสรรของพระเจ้า และเสรีภาพในการเลือกของมนุษย์ เรายังคงต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของเราเอง บ่อยครั้งความจริงในพระคัมภีร์ไม่ได้อยู่ที่ขั้วใดขั้วหนึ่งของมุมมอง แต่อยู่ที่ทั้งสองขั้วพร้อมกัน มีบางสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเกินความเข้าใจของเรา เหมือนที่ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์ สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ในพระธรรมโฮเชยาบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สี่ พระเจ้าทรงเรียกประชากรให้กลับใจและหันกลับมาหาพระองค์ พระองค์ทรงสัญญาว่า เราจะรักษาความดื้อรั้นของเขา เราจะรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้านี้เองที่มีฤทธิ์อภัยบาป รักษาบาดแผล และซ่อมแซมหัวใจที่แตกสลาย ไม่ใช่เพราะเราทำอะไรให้สมควรได้รับ แต่เพราะพระองค์ทรงรักเราอย่างเต็มพระทัย ความบาปของอิสราเอลในสมัยโฮเชยาไม่ต่างจากความบาปในปัจจุบัน ทั้งการโกงในธุรกิจ และการพึ่งพาความมั่งคั่งแทนที่จะพึ่งพาพระเจ้า ชีวิตของเราเองก็เผชิญกับวัฏจักรเดียวกัน เมื่อพระเจ้าทรงอวยพร เราก็พึงพอใจ เมื่อเราพึงพอใจ เราก็เริ่มหยิ่งผยอง และท้ายที่สุดเราก็ลืมพระเจ้า แต่พระองค์ยังทรงสัญญาจะไถ่เรา และผ่านทางพระเยซู ความตายก็สูญเสียอำนาจเหนือชีวิตของเราแล้ว ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดู ว่าคุณเคยรู้สึกเจ็บปวด เพราะความห่วงใยคนที่คุณรัก ซึ่งยังไม่รู้จักพระคริสต์ไหม เมื่อคุณนึกถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่ง ทำให้คุณมีความหวังใจอย่างไรกับคนที่คุณรัก และคนรอบข้างที่ยังไม่เชื่อ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณสำหรับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงอดทนและเมตตาต่อเรา ขอทรงโปรดยกโทษความบาปของเรา หากเราดื้อรั้น ขอช่วยให้เรากลับมาหาพระองค์เสมอ ขอให้เราออกผลในชีวิต และเป็นพยานถึงความรักของพระองค์แก่ผู้คนรอบข้าง ขอใช้เราเป็นอุปกรณ์ที่จะนำพาผู้ที่ยังไม่เชื่อมาถึงพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วนได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ